ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาซื้อไอติมในเซเว่นกันนะครับ
บิ๊ก ซื้อไอติมในเซเว่น
แล้วก็ซื้อกับข้าวด้วย
<coughs> กับข้าวอะไรอ่ะบี
นี่ผมผมหา
นี่ครับ
กับข้าว
เอาไหนครับ
ผมแบบนี้
วอ
ว้า
บีเอาไหนบี บีเอาอะไร
พ่อเราเอานี้ด้วยนะ
ผมเอาวอลมีเดียมผมเอาวอล
เราเอานี้ด้วย
ฮะ
มีเนียมเอาวอลมีเนียม
เอาวอ
วอลมีเนียมใช่ แล้วก็
โอ้
พ่อเราเอานู้นด้วย
ไหนไหน
นู่นอ่ะอยู่นู่นมุมนู่นอ่ะ
ขนมปังขนมปัง
เบอร์เกอร์น่ะเหรอ
เออเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์
ขนมปัง
อ่ะ เบอร์เกอร์บลูเบอร์รี่
ใช่เบอร์เกอร์บลูเบอร์รี่
เบอร์เกอร์บู
เอาไหนอีกบิ๊ก เออ
แล้วแต่พ่อเอาไหน
เอาไหนอ่ะบีบีเอาไหนบี
ทีนี้ก็เอา
ผมพอแล้วผมพอแล้วผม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 ไปเดินดูกับข้าวกัน
เอา
บิ๊กเอาแค่นี้แหละบิ๊กเอาแค่นี้แหละบิ๊กไม่เอานี้ไม่เอานี้
เอาไปฝากแม่
เอาไปฝากแม่
อันนี้
เพื่อนจะพาไปดูกับข้าวกันด้วยนะครับกับข้าวแสนอร่อยครับ
เอา
ผมเอาข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียว
น้องบี
อะไร
นี่ฝากแม่อันนี้อะไร
อันนี้อะไรอันนี้ให้ใครอันนี้ให้
ผีผีผีเสื้อผีเสื้อ
อันนี้ของพ่อเหรอ
ของแม่
ของแม่
ต้องใส่เข้าไป
ทำไมแม่ได้สอนอะไรอ่ะ
ไหนได้ ได้ได้กี่อันละ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามสี่ ห้าห้า
แล้วไปซื้อกับข้าวกันครับไป ไปเรียนตังครับไปซื้อกับข้าว